สวัสดีครับสวัสดีครับ เออพอดี มื้อนี้พ่อไหวก็เดินทางไป อ่าอำเภอพิบูลรัตน์อำเภอพิบูลรัตน์แล้วก็ ไป ลงเข้าไปใน ที่พักสำนักสงฆ์หม่องหนึ่งเนาะครับเนาะอันนั้นสิเล่าให้ฟัง ว่าสิมีโชคมีลาภบ่ ลงเข้าไปในที่พักสำนักสงฆ์หม่องหนึ่ง ไปสอบถามเพิ่นที่แรกพ่อไหวก็บ่ได้เอา กล้องเอาหยังไปนำดอกว่าสิเอ่อขออนุญาตเพิ่นแล้วค่อยสิ เอากล้องไปถ่ายว่าซั่นว่า เพิ่นบ่ให้ถ่ายครับ <laughs> เพิ่นบ่ให้ถ่ายทำ อยู่ในวัดอยู่ในสำนักสงฆ์เพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นว่าบ่บ่ถ่ายบ่ได้ท่านว่าเจ้าคณะจังหวัดจ้องอยู่ว่าซั่น เทิงตำรวจตำหยังเพิ่นก็จ้องอยู่ว่าซั่นว่า บ่บ่ให้ถ่ายบ่ให้หยังแต่ว่าสิเอ่อ ได้อยู่ว่าซั่น แต่ว่าอย่าอย่าไปบอกผู้ใดว่าซั่นว่า ให้ไปซื้อเอาเจ้าของผู้เดียวเด้อว่าซั่น ซื้อเจ้าของผู้เดียวแล้วก็คันได้แล้วก็ค่อยแวะมาหาหลวงพ่อว่าซั่นว่าเพิ่นว่า ไว้ก็พยายามเว้าบ่ลบล้มโอ้ยหลวงพ่อก็เกิดเขาอยากมาทำบุญนำสิบ่ให้มาบ่ว่าซั่น ไว้ก็เว้าเอ่อพยายามเว้ากล่อมเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้เพิ่นบ่บ่บ่ได้ว่าซั่นว่าเออ ว่าซั่นบ่เขียนให้ที่ว่าซั่นว่า <laughs> จำเป็นก็เลยอ่ะตกลงรับปากกับเพิ่น เพิ่นก็ อ่า เว้าไปหลายอย่างเนาะครับเนาะเพิ่นว่ามันมันสร้างความเดือดร้อนแต่ก่อนก็ให้ไปคือกันว่าซั่นรถเข้ามาเต็มลานวัดว่าซั่นว่า พองวดเดียวงวดสองมาก็เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดมีคำสั่งลงมาว่าซั่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สำนักสงฆ์ซื่อครับมันบ่มันมันบ่เป็นวัดว่าซั่นหลวงพ่อว่า คันเป็นวัดแล้วเป็นสิทธิของเจ้าของซื้อที่ดินที่หยังเจ้าของมาแล้วมันก็เฮ็ดได้ว่าซั่น อันนี้มันเฮ็ดหยังบ่ทันได้เพราะว่ามันยังอาศัยชาวบ้านเพิ่นอยู่ว่าซั่นมันเป็นปราสาทตรงนี้ว่าซั่นว่า เป็นเอ่อเป็นปราสาทเก่าว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เป็น อ่า อีหยังเพิ่นก็เล่าประวัติให้ฟังเล่าไปเล่าไปเนาะ เพิ่นก็ได้ถามพ่อไหวว่ามาเฮ็ดอิหยังว่าซั่นก็เลยว่ามาเฮ็ดช่องลง YouTube ครับว่าซั่นมาถ่ายทำลง YouTube ไว้เลยว่าจั่งซี้ เอ่อถ่ายเกี่ยวกับหยังว่าซั่นเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับอ่าการเที่ยวการหยังนี่แหละครับเบิ่งตัวเลขไปนำเที่ยวไปนำว่าซั่น อ่า ก็หาตัวเลขไปนำว่าซั่น เพิ่นเลยว่าตัวเลขแบบใดว่าตัวเลขวันที่สิบหกนี่แล้วหลวงพ่อซั่นดอก <laughs> เอาไว้ก็บอกซื่อๆสิแหล้วเนาะวันที่สิบหกวันที่หนึ่งนี่แล้วครับว่าซั่นดอก ตัวเลขของรัฐบาลแล้วซั่นดอกเพิ่นก็เลยเพิ่นว่าโอ้ว่าซั่นดอก ก็พอสิได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า พอสิได้อยู่ว่าซั่นเอ้า พอสิได้อยู่แต่ว่าบ่ให้ถ่ายทำเลยว่าซั่นต้องรับปากกับหลวงพ่อก่อนบ่ให้ถ่ายทำ เขียนเขียนให้แล้วเอาไปสิไปถ่ายทำอยู่กลางทางก็ได้อยู่ไสอยู่ไสอยู่บ้านอยู่เรือนก็ได้ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลย อ่าเอาเขียนมาให้เขียนมาให้หลวง พ่อไหวเนาะครับเนาะ เขียนมาเพิ่นก็เน้นล่างอย่างเดียวเด้อครับ เน้นล่างอย่างเดียวตัวนี้ เน้นล่างอย่างเดียวเด้อเพิ่นก็มีตัวเด่นตัวรอง อ่าเดี๋ยวพ่อไหวก็สิให้เบิ่งนะครับเนาะ สิให้เบิ่งว่าเพิ่นเน้นตัวใดล่าง แต่ตอนนี้ก็เว้าความเป็นมาก่อนเนาะครับเพราะว่าพ่อไหวแล้วเห็นหลายเที่ยอยู่ครับผ่านไปผ่านมาบ่คั่นน่ะสำนักสงฆ์สิแวะแวะเข้าไปจักมื้อซะบ่ซั่นว่า เมื่อเมื่อนี้จั่งใดค่อย ตัดสินใจแวะเข้าไปเนาะมันไปแบบบ่มีจุดหมายปลายทางนะมันก็เลยได้แวะเข้าไปครับแวะเข้าไป ไปบัดนี้ก็ไป อ่าเอา เบิ่งตัวเลขก่อนเนาะครับมันมันสิเซ็ง <laughs> เว้าหลายเว้าให้ฟังเนี่ยมันสิเซ็งกันบ่เออเอาเบิ่งตัวเลขก่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อเอา อ่านี่ครับ เอ่อเพิ่นก็เลยเขียนให้พ่อไหวนะครับพ่อไหวก็เลย เอ่อเอามา มามาเว้าอยู่บ้านครับอยู่บ้านเฮาพี่ล่ะ เพราะว่า เอ่อเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นเน้นล่างอย่างเดียว เอ่อค่ามันได้ได้แล้วค่อยมาเด้อซั่นคันมัน คันมันเหลืออยู่เหลือกินค่อยมาคันบ่เหลืออยู่เหลือกินก็บ่ต้องมาดอกว่าซั่นเพิ่นว่า เอ่อให้มันได้ค่าน้ำมันเหลืออยู่เหลือกินแล้วค่อยมาหาว่าซั่นเพิ่นบอกครับเนาะ เพิ่นเน้นลงไปแต่ว่าอย่าอย่าให้ผู้อื่นมาว่าซั่นว่า คัน เอฟ ซี เอ่อของพ่อไหว อ่าเห็นนะได้แล้ว ให้ ให้มาหาพ่อไหวอย่างเดียวว่าซั่นครับให้ผ่านพ่อไหวอย่างเดียวครับ เอ่อแล้วก็ให้ ให้พ่อไหวไปผู้เดียวหาเพิ่นน่ะนะว่าง่ายๆอืม เฮาอยากซื้อของซื้อหยังซื้อหยังไปแล้วแต่ เอฟ ซี สิให้มาว่าซั่นเพิ่นว่าอืม อ่าให้ให้มาหาเพิ่นผู้เดียวแล้วเพิ่นก็สิให้ทุกงวดว่าซั่นว่า เออครับเพิ่นสิให้ทุกงวดเด้อ อันนี้พ่อพ่อไหวตั้งชื่อเพิ่นว่า เอ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อนะครับเนาะหลวงพ่อนิรนามเพิ่นว่าได้เอ้าพอเพิ่นบ่บอกชื่อเลยครับบ่เพิ่นบ่บอกให้บอกชื่อบอกเสียงเลย ถามจั่งใดเพิ่นก็บ่บอกเบอร์โทรเพิ่นก็บ่ให้ เพิ่นว่าให้ไปหาเพิ่นโลดว่าซั่นว่าเพราะว่าเคยเข้าไปแล้วว่าซั่นรู้จักอยู่ดอกว่าซั่นว่าอืม นี่เนาะครับเนาะ อ่าผู้ใด เข้ามาเบิ่งครับคลิปของพ่อไหวเด้อครับเด้อ ก็เห็นแล้วก็อ่าลองเสี่ยงลองเบิ่งครับใส่โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพิ่นเน้นเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับเนาะ ร่องหกสามครับตัวร่องเพิ่นน่ะหกสามสามหกเพิ่นได้ว่าอ่าเพิ่นว่า อย่าซื้อหลายว่าซั่นว่าขึ้นบนนำแน่ว่าซั่นค่ามันคุรวดไปออกบนมันของบ่แน่นอนเด้ว่าซั่นว่าบางทีอ่าแต่ว่าบอกคั่นมันก็ล่างก็เป็นล่างอยู่ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า อ่าแต่ว่ามันก็บ่แน่ของบ่แน่มันเพราะว่า เอ่อ มันของบ่มีฮากว่าซั่นเพิ่นว่าก็แม่นอีหลีเนาะเขาคันอ่าแต่หลวงพ่อเนี่ยซื้อบ่ได้ว่าซั่นว่า คันซื้อแล้วบ่ถูกโลดว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าคันบอกให้เอาไปผู้อื่นซื้อหั่น ใครแน่อยู่ว่าซั่น ได้กันทุกคนอยู่ เพิ่นเคยบอกเคยหยังแล้วเพราะว่ารถเขาไปเต็มลานวัดเพิ่นนะครับเนาะรถก็ไปเต็มลานวัดวัดเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เดือดร้อน อ่าเพิ่นถูกคำสั่ง อ่า หนังสือไปห้ามบอกเลขบอกเบอร์ว่าซั่นเพิ่นก็สิให้ออกจากหั้นเพิ่นก็สิเอาผู้อื่นมาอยู่แทนเพิ่นว่าเพิ่นก็บ้านเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากไปไสเนาะเพิ่นก็เลยว่าเออเอาเอาเขียนให้แล้วก็เอาไปว่าซั่นว่า ไปเลยว่าซั่นไปไปออกออกไปเลยว่าซั่นห้วยเขียนให้แล้วไล่หนีพร้อมนี่ครับบ่ธรรมดาเด้ <laughs> เขียนให้แล้วไล่พ่อไหวหนีพร้อม ก็เลยออกมาครับ พ่อไหวก็เลยไปพุ่นครับไป อ่าวัดอ่า วัดดงย่าง วัดดงย่างไปถ่ายทำเอาไอ้ไข่ครับ อ่าไปขอเลขนำไอ้ไข่ไปก็เขาก็จุดธูปไปแล้วครับจุดธูปไปแล้วก็เลยไปได้เลขธูปเนาะอ่าบัดนี้ พอไปก็ว่ามัน มันยังอยู่ในคลิปก็ว่าสิมาลงคลิปเนาะครับมาลงคลิปอยู่บ้าน พอดี ไป อ่าถ่ายไปหลายแล้วครับบัดนี้ลืมเอาเอาแบตสำรองไปนำ แบตมันดับครับคลิปลบเบิดเลยครับอ่า วิดีโอถ่ายไว้ลบเบิดเลย ก็เลยมาได้อันนี้อันเดียวลงมื้อนี้ครับ ลงอันนี้อันเดียวเอา อ่าโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพราะเห็นเป็นแนวทาง อันนี้ก็ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อถ้าบ่มักก็ผ่านครับ บ่มักก็ผ่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อไหวนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อมื้ออื่นติดตามพ่อไหวนะครับ อ่าพ่อไหวสิไปสัมภาษณ์เสี่ยจวนครับมื้ออื่นเด้อ สัมภาษณ์เสี่ยจวนนะครับเนาะประมาณจักเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าก็สิลงคลิปได้ดอกครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ